I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
สวัสดีค่ะไมซุงค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แทนแทนแทนคือว่าวันนี้ เพิ่งแบบได้เห็นตะวันเมืองยางเวลาแปดโมงเช้านะคะ เพิ่งได้เห็นวันนี้จริงๆนะคะนี่น้องสนตื่นมาเอ้ยหรือว่าน้องสนตื่นสายวันนี้ตะวันแบบออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแดดออกแล้ว ที่จริงไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ตื่นสายแต่ตะวันออกเช้านะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า ทุกคนก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบแบบนี้เอ่อนานแล้วนะคะ ไม่ได้เห็นตะวันเมืองยางแบบเออเวลาตอนเช้าอย่างเงี้ย ก็จะแบบประมาณนี้นะคะ นี่ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนหายหายหาย แทนแทนแทน นี่เลยค่ะ โอ้วิววิววิว ดูบรรยากาศดูวิวดูวิวสิคะทุกคน วิวหลักล้านจริงๆ เหมือนที่แบบอยู่ อยู่บนสวรรค์นะคะ <laughs> ดูสิ โอ้โห คือแบบว่า สุดจริงๆค่ะ สุดจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นี่นี่จะให้ทุกคนดูอะไรนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ถั่วเน่าที่ทำวันก่อนนะคะ นี่วันนี้แบบ เออเนี่ย ได้ได้ได้ตัก เออได้แสงแดดเนาะแสงแดดแต่เช้าเลยนะคะนี่ นี่ ตอนทำมันจะเป็นสีขาว แต่ว่าตอนตากแห้งมันก็จะกลายเป็นสีเข้มๆนะคะ นี่วันนี้คือแบบ โอ้โห ตื่นมาแล้วแบบเจอแบบนี้เลย ไม่ต้องแบบ เออใส่เสื้อหนาๆเกินนะคะ แล้วอยากจะซักเสื้อผ้าก็ซักได้แต่เช้าเนาะ แล้วก็อีกอย่างน้ำในบ่อตอนเช้ามันก็จะอุ่นนะคะ ทุกคนมันจะอุ่น คือวันนี้น้องสนตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะ คือเมื่อวานนี้น้องสนก่อนจะนอน คือไปเห็นคลิปที่แบบว่าเขากินไส้กรอกอีสานกันนะคะ แล้วคืออ่าเราน้องสนเป็นคนที่ไม่กินมื้อเย็นใช่ไหม มันก็จะหิว มันก็จะหิวมาก หิวกว่าคนที่กินมื้อเย็นเนาะ มันก็จะหิวแบบเออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยบอกกับตัวเอง จะ เป็นคนชนะแล้วอิ่มแล้วต้องอ้วน หรือว่าจะเป็นคนแพ้ ที่ อ่า ไม่อิ่มเนาะที่ไม่ได้กินแล้วผอม เฮ้ยบอกกับตัวเองปลอบใจว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่าวันนี้ไม่ได้กินพรุ่งนี้ได้กินแน่นอนนะคะ ก็เลยแบบติดปิดโทรศัพท์นอน แล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะน้องกำลังจะไปอ่าซื้อไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานนะคะ เพราะว่าตั้งแต่น้องสนกินอ่ากับน้องหวังเงินวันก่อนนั่นน่ะที่เราไปจ่ายตลาดอ่าด้วยงบหนึ่งร้อยบาททุกคนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าถึงเดือนหรือยังนะคะ ก็ไม่ได้กินแล้วเมื่อวานนี้ไปเห็นคลิปเขากินแบบว่าโอ้โห อะไรเนี่ยนะคะ วันนี้ก็เลยจะไปซื้อไส้กรอกอีสาน ไม่รู้ว่ามีงบเท่าไหร่นะคะแทนแทนแทน นี่ แบงค์หยวนนะคะ แบงค์หยวน แบงค์ห้าหยวนนะคะ น่าจะมีประมาณสิบห้าหยวนนี่แหละค่ะ เพราะว่าไส้กรอกอีสานที่เมืองยางไม้ละสามหยวนนะคะ ไม้ละสิบห้าบาท เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตื่นมาแต่เช้าหิวแต่เช้านะคะ หิวแต่เมื่อวานแล้วค่ะที่จริงก็อดไว้นะคะ <laughs> โอเค นี่ก็ได้ได้พาทุกคนมาชมวิว บนบ้านก่อนที่จะไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้ว ไม่ใช่ทุกคนน้องสาวก็เหมือนกันนะคะ คือตื่นมาประมาณ เออ ตื่นมากี่โมงก็แล้วแต่ไม่เห็นตะวงตะวันเลยนะคะ <laughs> แต่วันนี้นี้ค่ะ ได้เห็นอย่างสมใจนะคะ โอเค งั้นเราไปตลาดกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไม่ได้ขับมอไซค์ออกจากบ้าน หลายวันแล้วนะคะ ยังดีที่สตาร์ทติดนะคะ อ่า นี่ โอ้โห หนาวจริงๆ อันนี้ออกมาข้างนอกก็ต้องใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่อย่างนั้นคนจะหนาวเกินนะคะ ขนาดใส่เสื้อสองตัวก็ยังแบบ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ เมืองยาง วันนี้แบบบรรยากาศดีจริงๆอะ ท้องฟ้าสดใสแต่เช้า ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะได้กินไส้กรอกอีสานหรือเปล่านะคะ เพราะว่า แปดโมงเช้านะคะ แปดโมงมันก็จะสายหน่อยเนาะ สำหรับเมืองยางก็จะสาย แล้วเขาก็ขายกันแค่ตอนเช้าอะไรเงี้ย ถ้าใครไม่ไปเช้าก็อดนะคะ หมดอดนะคะ โอ้โห <coughs> เงียบจริงๆ พี่ เอฟ ซี น้องสีนวลนี่น่ารักจังเลยนะคะ รู้ว่าน้องสีนวลจะออกมาข้างนอกก็แบบ เคลียร์ถนนให้แบบเรียบร้อยจริงๆนะคะ เรียบร้อยจริงๆค่ะนี่คือ โอ้ย หนาวจัง น้องสนจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ คนอยากกินไส้กรอกอีสานนี่แบบต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ใกล้ถึงละ วันนี้ไม่ได้ไปถึงตลาดนะคะ แค่ไปร้านไส้กรอกอีสาน ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า ถ้าเราสนอดล่ะ โอ้ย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  แสดงว่ายังมีอยู่ ชน อ่าไม่อดนะคะ
อัน
ไม่อด
เช้านึงอ่ะ
เฮ้ย อะไรจะหนาวขนาดนี้
จะบอกมือ
นี่ค่ะ ซาลาเปาก็มี เอาไส้กรอกสามไม้
ไล่เติมให้กัน
อ๋อ
<laughs> ในไฟ
รอนะคะทุกคน รอก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ รอได้นะคะ เพราะความอยากกินนะคะ เพราะเขาอาจจะแบบไม่ได้ย่างเยอะๆทีเดียวกันเนาะ เพราะบางวันลูกค้าก็ไม่ได้เยอะอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบมาแล้วก็อันนี้คือ ตอนเช้าอาจจะย่าง อาจจะปิ้งย่างไว้เยอะนิดนึง แล้วคนมาซื้อก็อาจจะหมดแล้ว แล้วคนมาสายอย่างน้องสนก็ต้องรอนานนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ อืม ไส้กรอกอีสานไม้ละสิบห้า ไม้ละ ไม้ละสิบห้าบาทค่ะ สิบห้าบาทก็สามหยวน เอาตรงๆค่ะ วันนี้ลืมเอา แบ็คมา เดี๋ยวระหว่างรอไส้กรอกอีสานน้องสนจะพาทุกคนไปเที่ยวชมวัดนะคะ อ่า วัดเซตานนะคะ ก็มี พี เอฟ ซี อยู่คนนึงเนาะ ที่น้อง ที่น้องสนได้อ่านคอมเมนต์ว่าเออให้พาไปดูวัดเซตานหน่อยนะคะ วันนี้โอเค ระหว่างรอ ก็ไม่ไปมาเอานะ
อ้าวทำเงินมาเอาแล้ว
อ๋อ ระหว่างรอไส้กรอกอีสานนะคะ เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้ๆวัดเองค่ะ นี่นะคะ วัดเซตาน คือจะเป็นวัดไทยใหญ่นะคะ ในเมืองยางจะมีวัดอยู่สี่วัด อ่า ใช่ค่ะ สี่วัด แต่ว่าวัด อ่า ไทยขืนจะมีอยู่สามวัด อันนี้คือวัดไทยใหญ่จะมีอยู่แค่วัดเดียวนะคะ ในเมืองยาง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ โอ้โห บ้านหลังใหญ่หลังโตนะคะ นี่ บ้านในฝันน้องสีนวล แต่ถ้าอยู่คนเดียวคงไม่นะคะ ไม่เอาค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านแบบว่า สมัยก่อน แต่ว่าไม่มีคนอยู่นะคะ นี่ หนึ่งบ้านนี้กับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ อยู่แบบ เนี่ย ควันออกจากปากนะคะ เขาไม่เรียกควันมั้ง เขาเรียกอะไรอะ อาย หนาวมากตอนนี้แบบมือน้องสน ก็จะแบบประมาณนี้นะ นี่ ค่ะ ก็จะแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องสาวจะไม่เข้าไปข้างในหรือเปล่า <laughs> มาคนเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะแบบประมาณนี้นะคะ วัดนี้อ่า อะไรนะ เออเดี๋ยวเข้าไปก็ได้เนาะไม่เป็นไร เพราะว่าวัดนี้เขาจะจัดเป็นวัดที่จัดงานปีใหม่ไทยใหญ่นะคะ จัดงานปีใหม่ไทยใหญ่ นี่อันนี้ก็ดูความแตกต่างนะคะ อ่า ไทยใหญ่กับ ไทยขืนนะคะ ไทยขืนนะคะ เหมือนวัดน้องสีนวลนะมันก็จะต่างกัน มีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะคะ โอ้ อันนี้เนียนเขาน่าจะแบบว่าสอน สอนหนังสือกันอยู่นะคะ นี่จ้ะ นี่เวทีฟ้อนรำนะคะ เวทีฟ้อนรำประจำนะคะ งานไทยงานงานปีใหม่ไทยใหญ่นะคะ ก็จะมีน้องสีนวลน้องเหล่าเงินมาฟ้อนเอ่อเป็นหัวหน้านักศึกษาเนาะ เขาก็จะไปเชิญอย่างเงี้ย มาฟ้อนรำกันก็จะมา ได้มาฟ้อนรำนะคะ งานปีใหม่ไทยใหญ่ หรืองาน เอ่องานวันไทยใหญ่นะคะ แล้วก็ร้องเพลงเนาะขึ้นไปร้องเพลงก็จะมีน้องสีนวลกับน้องเหล่าเงินนี่แหละ ที่แบบเราต้องร้องเพลงสลับ เอ่อการฟ้อนรำไง อย่างเช่นแบบว่าฟ้อนรำสองอ่า ฟ้อนรำไปสองเขาเรียกอะไรสองกลุ่มเนาะสองกลุ่มแล้วก็ต้องเออมีคนมาร้องเพลงเออขั้นอ่ะ มามาร้องเพลงแบบอย่างเช่นแบบเออเราดูละครเราต้องมีโฆษณาเอออย่างนี้นะคะนะคะน้องสีน้องก็กับน้องหลังเงินก็จะเป็นคนร้องเพลงนะคะ วันหนึ่งก็ร้องไปสองสาม สองสามเพลงเนาะคนละสองสามเพลงเพราะมันไม่มีใครร้องไง ก็มีน้องสีนวลน้องหลังเงินแล้วก็มีคนอีกสองสามคนอย่างเงี้ยแล้วก็ ช่วยกันร้องว่าจะดูแบบฟ้อนรำอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะ อ่าก็ต้องมีคนร้องเพลงด้วยเนาะ นี่แหละ ก็เป็นวัดที่น้องสีนวลกับน้องหลังเงินเคยมาร้องเพลง ทุกๆปีในงานปีใหม่ไทยใหญ่นะคะ แต่ว่าปีนี้คงอด ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามน้องสนไปให้ยาวๆนานนะคะ เพราะจะได้เห็นแบบเออความแบบหลากหลายอย่างเนาะที่ทุกคนอาจจะยังไม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าน้องสนทำ YouTube ก็คือทำแค่ช่วงโควิดไงอ่าถ้าโควิดหายแล้วทุกคนจะได้ชมสิ่งที่ทุกคนอ่าอาจจะไม่ได้ชมนะคะ อันนี้คือบอกไว้ล่วงหน้าเนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามแล้วก็รอแบบเออชมกันไปยาวๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นวัดเซตานนะคะนี่ นะคะ นี่ นี่จ้า พระธาตุนะคะ เพราะว่าข้างในวิหารเนาะเขาน่าจะปิดประตูนะคะ วัดนี้เขามักจะปิดประตูไว้ตลอดเนาะ เวลาเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรอย่างเงี้ย อ่า เราจะมาสมมาเนาะ มาสมมาคารวะอ่า ทุกๆวัด ทุกๆวัดที่อยู่ในเมืองยางนะคะ ถ้าไปทางนี้ก็จะไปออกอ่าตลาดเลยนะคะ ออกตลาด อันนี้คือไส้กรอกอีสานน้องสนก็ยังไม่ได้นะคะน้องสน บ้านเพื่อนน้องสีนวลก็จะมีอยู่ทางนี้นะคะ บ้านเพื่อน บ้านเพื่อน เพื่อนคนนี้คือเขาเป็นทอมนะคะ <laughs> เอาจริงนะคะ น้องเสือไม่เคยเดินมาทางนี้เลยอะไม่เคยแบบเดินมาถึงจุดๆนี้เลยนะคะ เราเหมือนเหมือนที่เราแหละ เออเราแบบเข้ามาในงานเนาะ เข้าไปในวัดก็เออ เดินตรงเฉย จะมาก็ต่อเมื่อแบบมีงาน หรืออ่า มีงาน เรามาสมมาคารวะเนาะโหวัดอย่างนี้ แล้วก็อะไรอีกอะออกพรรษามาจุดเทียนนะคะ ก็จะแบบประมาณนี้เนาะนี่ส่วนส่วนบ้านที่เก่าๆที่น้องสนว่านี่นะคะ อ่า มันจะเป็นบ้านนี่มีคนอยู่แต่ว่าคนนี้เขาแบบเป็นคนบ้าทุกคนไม่แบบไม่ได้เป็นคนปกติเหมือนเราเนาะเป็นคนบ้านี่เขาเรียกว่า อ่า ไอ้สามย่างใหม่นะคะ เขาเรียกว่าแบบนี้กันนะคะอยู่บนในวัดสุมานั่นเพื่อนทักนะคะ นี่บ้านหลังนี้แหละที่ที่น้องสนว่านะคะ เป็นบ้านที่แบบว่า อะไรนะ เจ้าของอยู่นะคะนี่ แต่ว่าเจ้าของไม่ได้เป็นคนปกติเหมือนเราเนาะเป็นคนบ้าอย่างเงี้ย แต่เขาว่าเขามันไม่ได้บ้าเนาะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจอะไรอย่างงี้เนาะ คนขี้เกียจแล้วเอาไปขอคนอื่นเขากินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเออโวยวายตะโกนอะไรอยู่ในตลาดอย่างงี้นะคะ แต่ก็มีเงินนะคะ มีตังค์ซื้อกินอยู่นะคะ เออน้องสาวไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเขาเนาะ เขาก็จะแบบโหดๆหน่อยเนาะ อืม ทุกคนนี่ ใครใครเคยเห็นแบบนี้ไหม บ้านที่เออเขาจะเป็นการเลือกตั้งอะเมื่อที่ผ่านมาเขามีการเลือกตั้งเนาะเมืองยัง ได้หรือยังคะ
ไปแล้ว
ได้แล้วนะ <laughs> ได้แล้วนะคะ
สองไม้สามไม้
เอาสามไม้
สาม
หมูซิงเลย
เออ ซาลาเปาหมูมีวะ
เนี่ย
เอาหมูสอง
มันต้มผักกาดมาใส่เนี่ยไม่แห้ง ไม่ต้มผักกาด
อันนี้
มันต้มออกมาเลยมันทำไทย
มีงบแค่นี้นะคะ
อะไรของเนี่ย ของเนี่ย ผู้เอาหมูกันแล้วนั่งเลย
อ๋อเอาหมูสอง เอาซาลาเปานะคะ ซาลาเปาไส้หมูนะคะอันนี้คือแบบ
นั่งน้ำจิ้มผู้เอาอะ
อ๋อ เกือบว่าตึ้งใส่กรอกตึ้งอันนี้
ไอ้สองอย่างเดียวนี่มันก็เอาเนี่ย
สาม
สิบเอ็ดอย่าง
เอ็ด
สิบเอ็ดหยวนนะคะ โอเคค่ะห้าสิบบาทค่ะ มือนี่แบบว่า หนาวมากเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ทุกคนคือว่า หนาวมากนะคะ มือนี่แบบเย็นเชียบเลยจะแข็งแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ระหว่างน้องสนรอไส้กรอกอีสานเนาะก็ได้พาทุกคนไป ชม วัดเซตานนะคะก็ไปชมแค่แบบเออคร่าวๆเนาะก็ไม่ได้เข้าไปไหว้พระอะไรเพราะว่าน้องสนต้องพาคนที่เอออยู่หมู่บ้านเซตานที่เรารู้จักไปอะไรอย่างนี้ถึงจะดีแล้ววันนี้ก็ไปแค่คนเดียว แล้วก็ บ้านที่น้องสนว่าเออเจ้าของมันมีแต่ว่าเจ้าของมันเป็นคนบ้าแล้วนะคะ อันนั้นคือเรื่องจริงนะคะไม่ใช่พูดเล่นนะเป็นคนคนบ้าเมืองยางก็จะมีอยู่สองสามคนเนาะแล้วคนนี้คือจะเป็นคนที่โหดสุดนะคะคนบ้าแต่ว่ามีมีบ้านนะคะมีบ้าน มีบ้าน ไม่รู้ว่า บ้านบ้านก็เป็นของคนก็เป็นของเขาเนาะไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ไปแบบนั้นเนาะ วันนี้ได้กินอย่างสมใจจริงๆ วัดเซตานมีมีปีนี้แหละเพิ่งอาจจะแบบเข้าไปเข้าไปวัด วันนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะน้องสนไปครั้งล่าสุดตอนไหนอะ ครั้งล่าสุด จำไม่ได้แล้วอะ นานนานเกินนะคะครั้งละครั้งล่าสุดไม่รู้ว่าน้องสนไปตอนไหนนะคะ แต่ว่าทุกๆปีเขาจะจัดงานปีใหม่ไทยใหญ่ก็จะจัดงานในวัดนั่นแหละค่ะในวัดเซตานี้นะคะเพราะมันจะเป็นวัดไทยใหญ่ แต่เราไม่ใช่ไทยใหญ่เราก็ใช่ไทยใหญ่ค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเออมีหลายอย่างเนาะไทยใหญ่มันก็จะมีไทย แบบ อะไรนะไต้เหลียงอะไรอย่างเงี้ยไต้คืนไต้ลื้อไต้แลมเนาะมันก็จะแตกต่างกันไปหลายอย่างนะคะ ทุกคนก็อาจจะสังเกตวัดของน้องสีนวลแล้วก็วัดเมื่อกี้นี้นะคะว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะคะ ก็มีแตกต่างกันเยอะนะคะ อย่างแรก ก็คือ หนังสือที่เขียนเนาะ ก็เป็นหนังสือไทยใหญ่เนาะ ถ้าเหมือนวัด ป่าแดงน้องสีนวลหนังสือที่เขียนก็จะเป็นหนังสือไทยขืนนะคะ เชียงตุงอ่ะจะเป็นไทยขืนเยอะนะคะ อร่อยมาก มื้อเช้าวันนี้ ได้กินอย่างสมใจค่ะ อุ๊ย ที่จริง มารยาทอ่ะ เขาไม่เขาไม่พูดตอนกินนะคะน้องสนรู้ค่ะแต่ว่า เวลา เรากินไปคุยไปแบบนี้มันก็จะได้ไม่แบบไม่น่าเบื่อเนาะ <gasps> ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ จะให้กินเฉยๆคงไม่ได้มันผิดปกตินะคะ กินแค่ลูกเดียวพอ ต้องกินไว้เยอะๆจะได้มีแรงมีแรงกวาดบ้านล้างจานทำกับข้าวนะคะ อืม มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ขั้นตอนถึงเวลาที่แบบรอคอยมา เป็นหลายชั่วโมงนะคะ
ม่อมโทรทำแต่มา
เกลือ
หืม อืมจริง มันก็เฮ็ด
อืมอืม
มันก็เฮ็ดผัก ก็เฮ็ดชวน ไปมาเอาสังอย่างนี่นะก็เรื่องนั้น ไปปลูกก้าวไก่ไปปลูกผักไก่นะท่าน กุดชวนไปปลูกผักไก่ ที่เขาเตรียมไว้เอา เขามาเอาสังอย่างเนาะ
กินจนพูดไม่ได้นะคะ น้องสนชอบกินกับพริกนะคะ มันอร่อยดีอ่ะ แต่ว่าวันนี้ดูดูเหมือนว่าไส้กรอกอีสาน เขาแบบน่าจะ ไว้เอ่อทิ้งไว้หลายวันอยู่เหมือนกันนะเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ อันนี้ถ้าเป็น ในงานควายชนกันอะในหมู่บ้านน้องสองก็จะทำไปขายนะคะไส้กรอกอีสาน อืม ผักชี ชอบกินแต่ใบนะคะ รอคอยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ได้กินอย่างสมใจ จะได้แบบนอนตาหลับนะคะ ไม่งั้นคงแบบคาใจแน่ ถ้าคนที่แบบว่าอยากกินอะไรแล้วไม่ได้กินอย่างเงี้ย อือหือ ชอบมาก ชอบไส้กรอกอีสานมากนะคะ โอ้ยทุกคน อร่อยขนาด อร่อยมาก มันคือสวรรค์ล้วนๆ โอ้ ร้อน อืม กินน้ำก่อน โอ้ย กินอิ่มแล้วค่ะ ซื้อมาสามไม้นะคะน้องสนกินไม้เดียว แล้วให้คุณปู่หนึ่งไม้ แล้วก็เก็บไว้หนึ่งไม้นะคะ ไม่รู้ว่าใครจะกินใครจะทานเนาะ นี่ก็ไปหมดมาสิบเอ็ดหยวนนะคะ ก็ห้าสิบบาทนะคะ ก็ถือว่า คุ้มค่ะ คุ้มที่ได้กิน ต่อให้หนาวก็ถือว่าคุ้มนะคะ เนี่ย มือน้องสนตอนนี้คือแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ อะไรจะแบบหนาวขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แดดออกแต่เช้าแต่ก็ดูเหมือนจะความหนาวมันไม่ลดลงนะคะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้น้องสนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ